ชื่ออันว่าความสุขอันมีกรรมนั้นเป็นเหตุย่อมไม่มีในโลกอื่นด้วยก็อันว่าอันกระทำ ซึ่งการรับจ้างหรือหรือว่าซึ่งการไถ แล้วจึงเป็นอยู่แห่งบุรุษในการแห่งตนเป็นผู้มีความเสื่อมจากทรัพย์นั่นเทียวชื่อว่าเป็นชีวิตอันประกอบแล้วด้วยธรรมย่อมเป็นก้อนว่าความเป็นใหญ่ทั้งหลายย่อมเจริญนั่นเทียวแก่บุคคลผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยความเพียรผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยสติผู้มีกรรมอันหมดจดรอบแล้วโดยทวารทั้งหลายมีกายและวาจาเป็นต้น ผู้ใคร่ควรแล้วด้วยปัญญาแล้วกระทำโดยปกติผู้สำรวมแล้วโดยทวารทั้งหลายมีกายเป็นต้นผู้เป็นอยู่อยู่เป็นอยู่โดยธรรมผู้ตั้งอยู่แล้วในความไม่อยู่ปราศจากสติผู้มีอย่างนี้เป็นรูปดังนี้ตรัสแล้วซึ่งพระคาถานี้ว่า ดังนี้ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระคาถาว่านายกุมภโคสกะตั้งอยู่เฉพาะแล้วในโสดาปฏิผลอันว่าชนทั้งหลายมากแม้เราอื่นบรรลุแล้วซึ่งอริยผลทั้งหลายมีโสดาปฏิผลเป็นต้นอันว่าเทศนาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์เกิดแล้วแก่มหาชนอย่างนี้ดังนี้แลจบประโยคเก่งอันว่าเรื่องแห่งนายกุมภโคสกะจบแล้ว